สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์กันตัวแรกก็คือด็อกสุนัขาตัวการ์ดเยโรด็อกสุนัขสีเหลืองพราววัว คราวีาออเรนฟิชีาสีส้มอีเลฟเฟนฮิงอีเลฟเฟน บัฟฟาโลวายบรูบัฟฟาโลฮอสมากรีนฮอสมาสีเขียวไดโนเสาร์เรสไดโนเสาร์ I didn't know so long. All in, I didn't know so long.